สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
MAYDAY Story ตอนเช้านะคะ จะบอกว่าวันนี้เนี่ยจะได้เริ่มใช้คอกแบบสมบูรณ์แล้วนะคะ
จัดแบบใหม่ๆสดๆเมื่อเช้าเลย
เพราะอะไรพี่เหน่ง
เพราะว่าเกริ่นก่อนคือประมาณ1อาทิตย์เนาะมังกรเนี่ย ตอนดึกเนี่ยไม่นอนเขาก็จะกลิ้ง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 ประมาณ2คืนแล้วคืนที่3เนี่ยก็คือเริ่มคว่ำได้ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็คว่ำโชว์2-3รอบทั้งวันเลย
ใช่
มาเมื่อเช้านี่ พามิเกลเข้าไป
<laughs>
ล้างตัว
ล้างก้น
ล้างก้นนะฮะ พอเดินมามังกรชูคอแล้ว
ไม่ใช่แค่นั้น คือเมย์แอบเห็นก็คือนั่งดูลูกก็คือ ปกติเขาจะคว่ำแล้วเขาก็ชูคอแล้วเขาก็จะขึ้นไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องให้เราช่วย เมื่อเช้าเขาคว่ำปุ๊บแล้วเขาก็กิ้งไปอีกฝั่งนึงแล้วเขาก็คว่ำใหม่แล้วเขาก็กิ้งคือ
เออ คว่ำขึ้นไปอีกกิ้งไปกิ้งมา
กิ้งหลายตลบเลยค่ะคือ
ก็เลยตัดสินใจว่า โอเคเดี๋ยวเราจัดพื้นที่ตรงนี้ให้ได้ใช้แบบเต็มที่ อึ๊บ นี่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 อึ๊บ นี่
พอต้องทำที่แขวนเนี่ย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 ที่นี่
ไปแล้ว
มันติดไว้ <laughs> ให้ลูกเหยียบมาตรงกลางๆแล้วก็คอยดู นั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
ไม่ <laughs> อ๋อดีครับโม โอ้หนูอยากจะอยู่ท่านี้ทั้งวันเล
FC ครับสวัสดีครับ
ย เมื่อวานซ้อมทั้งวันเลยเหรอลูก
เออ
เมื่อวานซ้อมทั้งวันเลยเหรอลูก
มิเกล
เมื่อวานซ้อมทั้งวันเลยเหรอครับเนี่ยเมื่อเช้าโชว์ วงสวิงให้แม่ทั้งตัวเลย แล้วพอเขาคว่ำนะคะ ลมก็เดินดี ลำไส้ก็บิด
สดตลอดเลย
เขาก็ตดตลอดเลย ตดตอนเช้า
สดด้วยถ่ายด้วย
เดี๋ยวคอยดูนะคะ
นี่นี่มิเกลมิเกล มิเกลครับ
มิเกลไม่ได้ซ้อมหลายวัน
มิเกล มิเกลมาแล้ว มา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 
เดี๋ยวจะให้ดูพี่มังกรเขากิ้งนะคะ เหมือนเมื่อเช้า ไม่รู้เขาจะกิ้งโชว์ไหมวันนี้
เจ๊อือ
อยู่ได้นานด้วยนั้นเนี่ย ดูสิเขาจะกิ้งยังไง
อันนี้คือเขาจะพยายามคานแล้วเนี่ย เขาจะเข้าสเต็ปคานแล้ว
ใช่ ฟังลูกอ่ะ เออ
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมิเกลเอาแขนออกมาอ่ะ
โชว์ให้ดู
สวัสดีค่ะ แข่งกับพี่เหรอลูกเราเอามังกรลงอีกรอบนึงแต่หันมาฝั่งนี้นะ เนื่องจากว่าเมื่อเช้านะคะมังกรเนี่ย กิ้งนะคะหลายตลบสามารถกิ้งได้ต่อไปเรื่อยๆ ก็เลยต้องทำที่กั้นใหม่เนาะ
ใช่
เราก็เลย
ดัดแปลง
มันมีสี่มุมใช่ไหมคะที่เราซื้อมา
เป็นข้อสี่มุม
เราก็เอาแบ่งกันสองสองด้านหนึ่งอีกสองอันก็ไปอยู่อีกด้านหนึ่ง
ในส่วนที่เป็นกำแพงอ่ะเราก็ไม่ต้องใช้
ใช่
เราก็เลยออกมามันก็เลยสามารถที่จะต่อยืดไปอีกได้หนึ่งช่วง
ใช่ เพราะว่าเกลกับกรเนี่ยนอนติดกันไม่ได้ตอนดึกๆเท้าว่าถ้าเกิดว่าคนหนึ่งร้องอีกคนหนึ่งก็จะตื่นนะคะ ทีนี้ว่าพอเราดัดแปลงเอามุมหนึ่งไปไว้อีกมุมหนึ่งอย่างเงี้ยคือมันกลับด้านกันเนาะ พี่เหน่งก็เลยว่าจะเอาสกรูอะ
สลับ
สลับด้านนะคะมันจะได้ ตั้งเป็นมุมฉากได้ เอาแบบชั่วคราวไว้ก่อนเพราะว่าเมื่อเช้าเกิดขึ้นแบบกระทันหัน <laughs> อยู่ดีๆก่อนเขาก็กิ้งแบบว่า
ออกมาจากห้องน้ำปุ๊บ
ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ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 
งง
ก็เลยกั้นชั่วคราวก่อน
โอ้โหนี่นะฮะ FC
วันนี้พี่ดีทำต้มปลาใส่
พี่ดีทำต้มปลา
ตะลิงปิง
ตะลิงปิงเนี่ย
นี่นะคะ
จะเปรี้ยวไหมเนี่ยจะเปรี้ยวไหม
คือน้ำลายไหลเลยอ่ะ
นี่โอ้โห
ลองก้อนเล็กๆก่อน <laughs> ลองก้อนเล็กๆก่อนนะคะตะลิงปิง
จะเหมือนมะนาวไหม เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว แต่ว่า เปรี้ยวกำลังดีพอกินกับน้ำซุปนะคะ
กินกับข้าวพอดี
อร่อยนะพี่หนึ่งนี่ ทั้งลูก อ๋อพี่ดีหั่นครึ่ง เดี๋ยวกินทั้ง อีกอันหนึ่ง
แซ่บเหรอ
ใครชอบเปรี้ยวจะชอบนะคะเมย์ชอบเปรี้ยว
อืม แต่ถ้ากินเปล่าๆไม่กิน
ถ้ากินเปล่าๆมันจะเปรี้ยวกว่านี้ <laughs> อันนี้คือ ตักทั้งครึ่งลูกกินคำทีเดียวไงพี่เด่งมันก็คือเปรี้ยวแบบเปรี้ยวน้อยกว่ากินแบบสดๆครึ่งลูกเพราะสดๆเราจะกินแค่ทีละนิดมันก็จะเปรี้ยวแล้วใช่ไหมคะแต่อันนี้คือครึ่งลูกแล้วก็คือเปรี้ยวแต่ว่าไม่เท่าลูกสด
มันเหมือนในผักดองไหมผักดองที่
คล้ายๆเหมือน pickle
เออ pickle ที่แบบว่าไป
ใช่ ผักดอง
ผักดองที่ไปอยู่ฟินแลนด์อ่ะ
ใช่แต่นี้ไม่ต้องดองเพราะว่า เปรี้ยวนิ่มเลยเพราะว่าต้มมาแล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เสร็จแล้วนะคะ
MAYDAY STORY นะฮะ
เสร็จแล้วนะคะข้อกั้นฉุกเฉินเพราะเหตุเพิ่งเกิดเมื่อเช้า
เกิดอะไรขึ้น
คือคุณมังกรนะคะ ตั้งหัวขึ้นมาไม่พอนะคะปกติเขาจะพอเขาตั้งหัวแล้วเขาก็ เขาคว่ำใช่ไหมคะเขาก็จะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อือฮึ
ต้องให้เราอุ้มหรือไม่ก็ผลัก แต่ทีนี้ว่ามันดันเซอร์ไพรส์มากคือเขาก็กลิ้งไปอีกฝั่งหนึ่ง เป็นเหมือนยางรถยนต์นะคะ
อ่า
ปุ๊บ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 จนเขา
ปุ๊บปุ๊บมิชลิน
กลิ้งไปจนปลายเตียง
ออกมาจากห้องน้ำมาเจอเอ้ามังกร
ชูคอ
ชูคอตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ชูคอแบบว่าทักทายจากห้องน้ำเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยล้างก้นให้มิเกลอยู่ ทีนี้ก็นั่งมองมองกันแล้วเขาก็กลิ้งได้ ไปจนถึงปลายเตียงก็เลยบอกกันว่าไม่ได้แหละต้องกั้นแหละ
เราก็เลยดัดแปลงนะ FC คือตัวกั้นเนี่ยเราซื้อมาแค่เซตเดียวเนาะเมย์เนาะ
ใช่
ซื้อมาแค่เซตเดียวก็คือจะมีตัวกั้นสี่ด้านหนึ่งสองสามสี่ แต่ทีนี้เราประยุกต์ก็คือฝั่งที่เป็นผนังเนี่ยเราไม่ต้องใช้
ใช่
เราผนังน่ะมาไว้ตรงนี้นะฮะ
คือต้องทำแบบนี้ทำไมถึงอาจจะมีคนถามว่าทำไมไม่ให้ลูกนอนรวมกันตรงมุมด้านใดด้านหนึ่งล่ะเพราะว่าคอกมีคอกเดียว
อืม
ก็คือจะบอกว่าด้วยความที่เขาเนี่ย แฝดนะคะส่วนมากเนี่ยถ้าคนหนึ่งร้องอ่ะอีกคนหนึ่งก็จะตื่น
ใช่
ถ้าอยู่ใกล้ๆกันนะทีนี้ว่าปกติอะเมย์ก็แยกเขาอยู่คนละมุมกัน คนหนึงก็นอนมุมนู้นคนนึงก็จะนอนมุมนี้ ก็เลยได้มากั้นมุมนี้นะคะ เพราะเวลาถ้าเขาตื่นอะ ถ้าเวลาที่เขาตื่นเขาก็จะได้กลิ้งข้างในได้เลย ข้างในนี้นะคะ
ไม่เฉพาะมังกรนะ มิเกลอ่ะเมื่อเช้านี้ก็กลิ้งแบบพลิกไปพลิกมาอยู่
อืม
เหมือนกัน คือเริ่มคล่องแล้วไม่เกินอีก1 อาทิตย์เนี่ยทั้งคู่นี่คือแบบว่าพลิกแบบว่าตั้งแต่ข้างหน้าพลิกไปพลิกมาเนี่ยผมว่าพลิกแน่นอน
ทีนี้เราฟูกของเราเนี่ยมันไม่เท่ากันเราก็เลยเอาตัวฟูกที่สูงกว่าเนี่ยมากั้นเอาไว้ตรงกลางนะคะ เขาก็จะกลิ้งออกไปไหนไม่ได้
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดเขาคลานอะไรมากกว่านี้ก็คงได้เปลี่ยนค่ะแต่นี้คือ
ชั่วคราว
ชั่วคราวเพราะว่าเหตุมันเกิดเมื่อเช้า
ใช่
ถ้าจะสั่งของมาทำของวันนี้มันก็อีกประมาณ4 วันถึง
ก็จะมาก็เอาแบบนี้ไปก่อน อันนี้มันจะสูงนะฮะ FC มันก็จะมีสันขึ้นมาตรงเนี้ยสันขึ้นมานะฮะ มันก็จะทำให้เด็ก น้องเนี่ย เขาอยู่เฉพาะในบริเวณนี้ อ่ะมังกรโชว์หน่อย
ช่วงกลางวันก็อยู่ตรงนี้กับน้อง
ช่วงกลางวันก็เล่นโมบายตรงนี้อากาศก็ไม่ร้อนมาก
พอดีต้องใส่ถุงมือเพราะว่าช่วงนี้เขาเกาหัวแล้ว หัวมันถลอกนะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ใส่ถุงมือตอนที่เขาจะนอน
คุณบอกว่าเป็นปกตินะฮะ FC เป็นเรื่องปกติ
อะความลูกอะ
อ้าว โชว์หน่อยไหมโชว์หน่อยไหมลูกเขา warm up แล้ว นี่กำลัง warm นะฮะ
เอาละ ขาเริ่มสตาร์ทแล้ว
เริ่มละเริ่มสตาร์ทละ warm up 1 2 3 4 อึ๊บ warm up ละ
หมดจอเลย ไหนละ <laughs> เอาไปถ่ายฝั่งนู้น
<laughs> เนี่ย FC เห็นไหมครับ <laughs> คือเขาเริ่มคล่องแล้วเนี่ย เอ คล่องมากเลยนะลูกเนี่ยฮะ เอาพลิกไปพลิกมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เริ่มคล่องแล้ว มังกรครับ มังกร นี่หันมาทางนี้ดูดิ หันมาทางนี้ดูFC ที่ติดตามพัฒนาการของมังกรก็4 เดือนแล้วนะฮะตอนนี้4 เดือนก็คือ คว่ำได้แล้วก็ชูคอได้ แล้วก็ น้องเขาก็ หันหน้าไปตาม วัตถุได้เนี่ยฮะ หลายๆคนน่าจะติดตามพัฒนาการของน้องมังกรอยู่นะฮะ อ้าวโมบายหายไปไหน อยู่บนหัวนี่เอง <laughs> อยู่บนหัวนี่เอง เอาใหม่ลูก พลิกใหม่หายไปไหน
กำลังดูลายที่นอน
หน่อย โอ้โลกมันเปลี่ยนนะลูกเนาะ โลกมันเปลี่ยนเนาะ มองเห็นไดโนเสาร์ด้วย เปลี่ยนแล้วโลกนะมันเปลี่ยนแล้ว
เข้าได้เลย
โลกมันเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ใครเอ่ย อยู่ตรงนี้ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครคะ นอนเป็นไอ้นี่ไงคอพี่
เจอเพื่อนละกระต่าย กระต่ายน้อย กระต่ายน้อย
นอนอยู่ตรงนี้ใครคะ
กระต่ายไม่มีแบบ ลูกนะ
อ่ะเป็นเพิด
อ่ะเปลี่ยนเพิดเปลี่ยนเพิดเปลี่ยนเพิด โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนนะลูกนะ
นั่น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 ไม่ได้เลยอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
อย่างนี้แหละค่ะ วางนิดเดียวไม่ได้เลย
แพมเพิร์สอยู่ไหนเนาะ อ๋อนี่เห็นอ้าว อ้าว เพิ่งวางไปเมื่อกี้นี่เอง
<laughs> วางไม่ได้เลย
เดี๋ยวพ่อขอเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนนะครับ เปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เออมา ขอเวลา แป๊บเดียวแป๊บเดียว
<laughs> เออ
เอาทำอะไรอยู่ อืม
นานมากเลยลูกก่อน
เขาจะคานละ
อืม เมื่อวานฝึกมาสองวันนะคะฝึกแบบว่าทั้งวัน
ปล่อยให้
หมายถึงว่าเขาว่าทำเอง
เออปล่อยให้เขาทำเลย
เอาไงลูกเอาไงลูก เอาไงลูก ไหว
ว้า
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไหวไม่รู้เออ เออก็พริก
เอาพี่
เออพริก
เออ เอามือเอ้ยเกาหัวอีกแล้ว อืมอืม อืม ไม่ได้ข้างหนึ่งก็เอาอีกข้างหนึ่งแล้วเว้ย ไม่ได้ข้างหนึ่งก็เอาอีกข้างหนึ่งแล้วเว้ย โอ้ โอ้นิ้ว เออ เอาไงพ่อ
หิวละหิวละหิวละ
<laughs> โอ้ยลูก
หิวแล้วครับ
เกลสู้เขาลูก โอ้โหก่อน ดู professional มากเลยลูก ดูพี่เหน่ง
เหรอ
น้ำมันแดงแดง
แต่ว่าปลาแตกตรงน้ำไปนะ ตรงน้ำ จะเป็นตรงน้ำตรงน้ำเลย
มันน้ำกินมาก
อ่ะ
น้ำกินมาก
อยู่บ้านแม่ที่ดีไม่ได้ไปเอา บ้านแม่อะไร
อยู่หลังรถมีน้ำเออ
น้ำถังค่ะน้ำ
เออน้ำถังเออ
น้ำถังอยู่เฮือนแม่น่ะได้อยู่
ค่ะ ค่ะ ทำไงต่อลูก ไม่ไหวแล้วทำไงต่อลูก อะ ไม่ไหวแล้วทำไงต่อลูก ฮะ ไม่ไหวแล้วทำยังไงต่อลูก เอาเมื่อเช้ายังกลิ้งคืนได้อยู่เลย